ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนาฏศิลป์หรือว่าจะ ในเรื่องของการงานอะไรก็ตามเนี่ยมาขอ พระพิฆเนศเนี่ยนะครับก็จะได้ในเรื่องความสมความปรารถนา ครับวันนี้บ้านมุนตาเราพาที่วัดตะเคียนนะครับ จังหวัดนนทบุรีถ้าพูดถึงสถานที่วัดแล้วก็มีในเรื่องของตลาดน้ำ หรือสถานที่ท่องเที่ยววัดตะเคียนเป็นอีก สถานที่หนึ่งที่บ้านมุนตาเราแนะนำ ภายในวัดตะเคียนเนี่ยจะมีทั้งหมด5จุดนะครับเดี๋ยวเรา จุดที่เราด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็น ของหลวงปู่แย้มนะครับอดีตท่านเจ้าวาดที่ มรณภาพของวัดตะเคียน อันนี้ลองชมดูนะครับ อันนี้จะดี วิหารนี้จะเป็น หลวงปู่แย้มแล้วก็จะมีพระนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ รูปหล่อหลวงปู่แย้ม นั่งบนหลังเสือ นะครับ ลองดูความสวยงามนะครับแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ ของ วิหารแห่งนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงสายๆเนี่ยคนจะเข้ามา วัดตะเคียนเนี่ยเป็นจำนวนมากดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากที่ จะจอดรถง่ายแล้วก็เดินแบบสบายเนี่ยขอให้มาช่วงเช้าๆนะครับ ภายในจุดของวัดตะเคียนเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 จุดที่คนสายมูเราเนี่ยไม่ควรพลาด นะครับอันนี้จุดแรกก็จะเป็นการสักการะของหลวงปู่แย้ม นะครับเดี๋ยว เราจะไปดูในเรื่องของหลวงพ่อทันใจ นะครับ
แล้วก็ แปลภาษาเมตตาจาก โรงเรียน เกียรติศาสตร์ก็
ครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องรางวัตถุมงคลของ หลวงพ่อ แย้มนะครับที่ เปิดให้พุทธศาสนิกชนหรือคนสายมูที่ ต้องการในเรื่องเครื่องรางของขลังของวัดตะเคียนเนี่ยมาสามารถบูชาได้ที่นี่
อะไรยัง อยู่ท่านหนึ่ง
จุดนี้เนี่ยจะเป็น ศาลเสด็จแม่วัดตะเคียนประกายทองประกายมาศนะครับอันนี้จะเป็นศาลที่ สายมูที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเรื่องโชคลาภต่างๆเนี่ย แนะนำให้มา สักการะศาลนี้นะครับแล้วก็จะเกิดหลายคนเนี่ยถ้าเกิดใครได้ในเรื่องของโชคลาภแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องนำมาถวายเจ้าแม่ก็คือชุดไทยนะครับแบบที่เราเห็นเนี่ย แขวนเอาไว้ นะครับ อันนี้เราค่อยๆมาดูกัน นะครับ พูดถึง หลายคนที่เคยมาขอในเรื่องของโชคลาภเงินทองแล้วเนี่ย ศาล เจ้าแม่เนี่ยประกายทองประกายมาศเนี่ยเป็นอีกศาลหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก อันนี้เหมาะสำหรับสายมูที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชค ติดกันเนี่ยจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นวิหารหลวงพ่อธรรมจักร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นวิหารหลวงพ่อธรรมจักร จะเป็นในเรื่อง พระที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ประดิษฐานอยู่ ที่วัดตะเคียน อันนี้จะมีหลากหลายฮะ ที่เราดูนะสวยมาก นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆ พูดถึงความศักดิ์สิทธิ์แล้วเนี่ยหลายคนที่ขอในเรื่องของโชคลาภหน้าที่การงาน วิหารหลวงพ่อธรรมจักรเนี่ยจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่บ้านมุตาเราแนะนำนะครับ
ส่วนดอกไม้ที่ท่านนำก็จะบูชาพระได้เลย บูชาพระแล้วเสร็จ
เดี๋ยวเรามาดู นอกจาก วิหารหลวงพ่อธรรมจักรแล้วเนี่ยก็จะมีพระ ประจำปีนะครับที่เราสามารถทำบุญได้ นะครับ เทพทันใจนะครับหรือว่าเทพนัทบูบยีของพม่าเนี่ย ปกติเนี่ยถ้าเราจะทำการสักการะเราจะต้องบินไปถึงพม่าแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะครับคนกรุงเทพก็สามารถที่เข้ามาที่วัดตะเคียน แล้วก็ มาขอพรแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเทพนัทบัวโบยีได้ โดยเราเนี่ย การขอพรก็คือเรานำแบงค์2ใบนะครับแล้วก็ เอามา แล้วเอาหน้าผากเราเนี่ย ให้ถูกกับนิ้วชี้แล้วขอพรจากนั้นเนี่ย ก็ทำบุญกับ ทางวัดโดยการเสียบแบงค์เนี่ย1ใบเอาไว้ แล้วอีกใบหนึ่งเนี่ยเราเก็บเอาไว้เป็นขวัญถุงเขาเชื่อกันว่า แบงค์ที่ผ่านการขอจากเทพนัทบูยีเนี่ย จะทำให้ ดึงดูดในเรื่องของเงินทองเนี่ยเข้ามา เป็นจำนวนมากแบบไม่ขาดสายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ คาถา ที่บูชาของเทพนัทบูยี ซึ่งหลายคนเนี่ยบอกเลยว่าการขอพรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทันใจหรือว่าเทพนาถปุบยีเนี่ยมักจะได้ในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะครับ ส่วนในเรื่องของพระพิฆเนศเนี่ยเทพเจ้าแห่งความสำเร็จก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นองค์เทพ ที่มีลักษณะและความสวยงาม ตรงเนี้ย ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนาฏศิลป์หรือว่าจะ ในเรื่องของการงานอะไรก็ตามเนี่ยมาขอ พระพิฆเนศเนี่ยนะครับก็จะได้ในเรื่องความสมความปรารถนา ดังนั้นการมา ในวัดตะเคียนเนี่ยเราจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ครอบคลุมได้ในทุกๆด้านเลยนะครับ ถ้าคนไหนเนี่ยเราคิดว่าดวงเราตกดวงเราไม่ดีเราสามารถที่เข้ามาเติมในเรื่องของน้ำมันตะเกียงได้การเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ยก็จะบอกว่าจะทำให้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆ หมดไปกับเปลวไฟ เปลวไฟเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเตโชธาตุหรือเตโชกฐินซึ่ง ตรงเนี้ยเขาก็จะเผาผลาญในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่อยู่ในตัวหรือ ที่อยู่ใกล้เราเนี่ยหรือครอบครัวเราเนี่ยให้หมดไปได้นะครับ สำหรับเครื่องรางของขลังเนี่ยท่านเรามาวัดตะเคียนแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าหลวงพ่อแย้มเนี่ยพาหนะของท่านก็คือเสือ เราก็จะมีของบ้านบุญตาเราก็จะแนะนำในเรื่องของ
จุดธูปเสร็จแล้วนะครับถ้าจะ ขึ้นมา ไหว้ขอพรหลวงพ่อกับหลวงพ่อด้านในนะครับก็
หน้าเสือนะครับ พญาเพชรดำซึ่งสวยงามมาก
เดินขึ้นมาได้นะครับก็นำพานดอกไม้ธูปขึ้นมาด้วยกันนะครับในการไหว้ขอพร
อันนี้จะแกะจากแรกของคืมที่เรียกว่าน้ำหนึ่ง
เสร็จแล้วก็เอาพานดอกไม้ธูปมาไว้ข้างนอกครับตัวอย่างในความเป็นสุข
เราสามารถที่จะ นำมาห้อยคอเพื่อเสริมในเรื่องของอำนาจโชคลาภบารมีได้ หน้าเสือเนี่ยหรือว่าพยัคฆ์เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่รับราชการหรือทุกเพศทุกวัย แม้กระทั่งคนที่ชอบในเรื่องของการอำนาจ ความคงกระพันชาตรีอันนี้ไม่ควรพลาดบ้านมนตาเราแนะนำ จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ เขาเปิดให้มาทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของโลงศพ การทำบุญโลงศพเนี่ยนอกจากเราอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะ เขายังเชื่อกันว่าการบริ งานการทำบุญ ด้วยโลงศพเนี่ยจะเสริมในเรื่องของโชคลาภ มีที่เราเคยไปถ่ายคลิป ที่วัดวัดหนึ่งเนี่ยเขาก็มาทำบุญในเรื่องของโลงศพแล้วเขาก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ขอให้ทุกท่านเนี่ยใช้ในเรื่องของวิจารณญาณ เดี๋ยวเรามาชมในเรื่องของหลวงพ่อทันใจ นะครับ หลวงพ่อทันใจเนี่ยจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาบอกว่า สร้างเสร็จภายในวันเดียว นะครับ จะมีลักษณะที่สวยงามมากนะครับตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ย ก็คือคนเข้ามาขอในเรื่องของโชคลาภสิ่งดีๆเข้ามา หลวงพ่อทันใจ เป็นพระที่ทางวัดตะเคียนเนี่ยสร้างเสร็จภายในวันเดียว ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่บ้านมุนตาเราแนะนำว่าถ้าเกิดใครเข้ามาเนี่ย ขอให้เข้ามาในจุดในเรื่องของหลวงพ่อทันใจเนี่ยมาขอในเรื่องโชคลาภแล้วเราก็จะได้ส่งความปรารถนา ครับ ครับ นะ เดี๋ยวเรามาชมในเรื่องของตลาดน้ำกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบริเวณของตลาดน้ำที่ทางวัดเราจัดให้นะครับแล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็น ท่าน้ำ จะมีหลากหลายมากสินค้า ราคาไม่แพง แล้วก็จัดว่าเป็นของดีนะครับที่ดูมาเนี่ยก็จะมีหลากหลายมาก เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมะขามแก้วมะขามพุกมะขามหวานสลัดลอยแก้ว หรือจะเป็นในเรื่องทอดมันปลากาย ครับ มีพืชผัก ที่ของสวนแถวนี้ด้วย ครับอันนี้เรามาดูกัน ขวามือนี่ก็จะเป็นในเรื่องของการนมัสการสรีระของหลวงปู่แย้มนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ผลไม้จะมีกล้วยมีผัก ครับ มีแก้วมังกรเนี่ย ครับ อันนี้ก็จะเป็นในโซนของร้านอาหาร นะครับโซนอาหารที่ เป็นราคา บ้านๆเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมครกหรือว่าเป็น ของทอด ครับเรามาชมบรรยากาศกัน
ว่าล่ะ
อันนี้ก็จะมีในเรื่องของข้าวหมูแดง มีปลาทู
ปลาทูมันไม่เค็มค่ะ เค็มน้อยนะคะปลาทูมันทำเองค่ะ
เท่าไหร่ครับ ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้80ตัวนู้น60ค่ะเค็มน้อยทำเองค่ะ
อ๋อ ครับถ้าเกิดใครอยากจะทานปลาทูมันเนี่ยแล้วก็มาที่วัดตะเคียนก็มาที่ร้านนี้ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ชื่อพี่อะไรนะครับ
พี่ต่อยค่ะ
พี่ต่อยนะครับ
ชื่อว่าปลาปังปัง
ชื่อปลาปังปัง
ปลาปังปัง
เอ๊ะอย่างนี้ก็ต้องมีความหมายดิปังปัง
<laughs> มัน
คือทานแล้วรวย
ดังระเบิดใช่ค่ะ ปลาดังไม่เค็มนะคะ ขายเสาร์อาทิตย์ค่ะแล้วก็นักขัตฤกษ์
อ๋อขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์นะครับพี่ต่อย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นข้าวหลาม นะฮะ อ๋อนี่ จะมีในเรื่องของไม้มงคลด้วยนะครับสวยๆ อันนี้จะมีเงินทองนาคที่เราเห็นเนี่ยต้นไม่แพงด้วย80 บาทเอง นะครับ อันนี้เสาหลง อันเนี้ย ใครอยากได้เนี่ยเสาหลงก็ถือว่าเป็น ไม้ที่หายากอีกชนิดหนึ่งแล้วก็เหมาะสำหรับในเรื่องของการค้าขาย มีบันไดเศรษฐี โพนำทอง นะครับอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับดูให้ร้านเลย นะครับ อันนี้จะเป็นร้านน้ำแข็งใส นะครับ น้ำแข็งใส คุณป้าขายยังไงครับ ขายไงครับน้ำแข็งใส
4 อย่าง 20จ้ะ3 อย่าง
อันนี้ถ้าเป็น4 อย่างนะครับถ้วยใหญ่จะ20 บาทเองนะครับแล้วก็3 อย่างจะ15 บาท ใครมาวัดตะเคียนให้มาหาที่คุณป้ามาทานน้ำแข็งใสได้ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อป้าจิ๋มจ้ะ
ป้าจิ๋มนะครับมาทานน้ำแข็งใสได้เลยนะฮะที่ป้าจิ๋มนะครับขายทุกวันนะครับ
ขายเฉพาะวันหยุดและเสาร์อาทิตย์
อ๋อวันหยุดแล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับขอบคุณมากครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของท่าน้ำนะครับซึ่งเป็น คลองเล็กๆบริเวณของ วัดตะเคียนนะครับ อันนี้จะเป็นลูกชิ้น หมูย่างเนื้อย่าง นะครับมีผักมีทอดมัน
เออเออ
อันนี้จะเป็นเรือของชาวบ้านที่มาจอดอยู่นะครับถ้าเกิดเราสังเกตดีๆด้านหลังเนี่ย จะมีพืชผัก บ้านๆเลย นะครับซึ่งราคาไม่แพง นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการค้าขายเนี่ย อันนี้บ้านมนตาแนะนำเครื่องรางที่เสริมในเรื่องของการค้าขายอันนี้จะเรียกว่าสี่จตุรเทพ สี่จตุรเทพเนี่ยจะประกอบด้วย หงส์มังกร พยัคฆ์แล้วก็เต่า นะครับแล้วก็ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นในเรื่องของหยินหยาง เขาบอกว่าถ้าเกิดเครื่องรางใดของจีนเนี่ยนะครับของความเชื่อของชาวจีนก็เชื่อว่าถ้าเกิด มีสัตว์เทพครบทั้งสี่ด้านเนี่ยหรือสี่ทิศเนี่ยตรงกลางที่เป็นหยินหยางเนี่ยจะเปิดเป็นเรื่องของฮกหลงคือมังกรทองจะเสริมในเรื่องของความร่ำรวย อย่างที่เราเห็นเนี่ยบ้านมุตาเราก็จะมาติดในเรื่องของ แผ่นทองเลยทำให้ สี่จตุรเทพชุดนี้สวยมาก แล้วตอนนี้ที่ผมถือเนี่ยเหลืออยู่แค่กรอบเดียวนะครับใครสนใจ ก็สามารถทักมาที่บ้านมุตาได้ อันนี้ ต้องบอกเลยว่าสิ่งเสริมเนี่ยเป็นเรื่องที่ จำเป็นสำหรับ วิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ ครับ ครับ อันนี้ชื่อพี่อะไรนะครับ ชื่อพี่อะไรฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายลง YouTube หน่อยโปรโมทให้
ได้ ได้
ชื่อพี่อะไรนะครับ
เจดครับเจดเจด
อ๋อ ตอนนี้เนี่ยผมมายืนอยู่ร้านพี่เจตนะครับที่อยู่ในตลาดน้ำวัดตะเคียน ร้านของพี่เจตเนี่ยจะมีในเรื่องของเครื่องรางของขลังเนี่ยมีทั้งพัดลมนะครับของ
แชกงหมิว
แชกงหมิวของฮ่องกงนะครับที่เราเห็นเนี่ย
วัดแชกงหมิว
แล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมมีเทพจิ
ของหลากหลายอ่ะ
หลากหลาย
เสริมดวง
อันนี้พี่เจตทำเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลังนี่นานนานแล้วหรือยังครับ
โอ้ 10 กว่าปีแล้วครับผม
แล้วครับอยู่ที่วัดตะเคียนเนี่ยเป็น10 ปี แล้วฮะ แล้ว
ในปี52น่าจะ15 ปีแล้วครับ
นะครับแล้วมีคนเข้ามาขอในเรื่องของโชคลาภเงินทองกันเยอะไหมฮะที่นี่
ก็มาทุกวันนะครับ
มาทุกวันเลยนะ
เพราะว่าบางทีที่เนี่ยเขามาขอหลวงพ่อทันใจ
ครับ
หลวงพ่อทันใจมาขอโชคลาภก็ไปขูดเรือขอเจ้าแม่
ครับ
เขาก็สมหวังก็มาแก้บนกัน
ครับ
ส่วนมากหลวงพ่อทันใจนี่คน ขอแล้วได้ไวก็มาแก้ไวหมด
พี่พอมีประสบการณ์ที่จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไหมครับเกี่ยวกับเรื่อง
ก็เยอะแยะแต่เท่าที่เห็นบางคนเขาที่ตาบอดขายลำบากไม่ได้ ประกาศขายหลายปีพอมาบนหลวงพี่ก็ไม่บนหลวงพ่อเนี่ย ไม่เกิน
หลวงพ่อทันใจ
7 วันก็ได้บางคนนะ สอบราชการสอบหลายรอบไม่เข้าไม่ได้ พอมาบนก็ไม่เกิน7 วันเขาก็เอาเป็ดเอาไก่เอาอะไรที่แล้วแต่ว่าจะบนอะไรไว้
ครับ ครับ
ก็เลยบางทีเขามาแก้บนก็ถามเขาว่าบนอะไรเขาก็บอกส่วนมากจะบนเรื่องงาน เรื่องที่ทางเรื่องคดีความอะไรจะสมหวัง
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องโชคลาภไม่ค่อยเท่าไหร่
ฮะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดนี้ก็มี
ก็ไปหลวงปู่แย้ม
หลายจุดเลย ครับ
ไปหลวงปู่แย้มปู่แย้มนี่ก็แล้วแต่เขาบนบางคนก็เคย ถูกหวยมาแก้บนแต่เขาก็ไม่บอก
ครับ
ว่าเท่าไหร่บนยังไง
ครับ อันนี้ก็จะขอเสริมนิดนึงนะครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ยคือในเรื่องของป้ายทะเบียนรถ อันนี้เขาทำเป็นในเรื่องของพวงกุญแจ ถ้าพูดถึง พาหนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถจะเป็นเรือเนี่ย คนโบราณเราจะเชื่อในเรื่องของแม่ยานาง ดังนั้นเนี่ย การที่เราจะหา รถหรือหาในเรื่องของพาหนะเนี่ย ขอให้ดูที่ถูกโฉลกกับเรา แล้วเขาจะช่วยเสริมในเรื่องของฮวงจุ้ยสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามา เหมือนที่เขาเคยจะมีคำกล่าวว่ารถเลือกคน คนเลือกรถ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นเขาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เป็นพาหนะส่วนหนึ่งที่นำพาเราไปสู่ในสิ่ง ในเรื่องของทรัพย์สินหรือสิ่งดีๆเนี่ย เราเลือกที่ถูกโฉลกกับเรา เราอย่าเห็นเขาเป็นเพียงแค่เป็นพาหนะหรือเป็นแค่เหล็ก อันนั้นเนี่ย ถ้าเรามองแบบนั้นเนี่ย พอเราเดินทางไปไหนเนี่ย มันจะรู้สึกเราไม่ปลอดภัย เราไม่อุ่นใจ อันนี้ก็ต้องขอฝากสายมูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน อีกสถานที่หนึ่งครับ ครับ ด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อทันใจของวัดตะเคียนเนี่ย โบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าการสร้างหลวงพ่อทันใจให้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะต้องสร้างเสร็จภายในวันเดียว ดังนั้นเนี่ยการขอในเรื่องของโชคลาภต่างๆ หรือสิ่งที่เรา ต้องการ จะได้สมความปรารถนาในระยะเวลาที่ไม่นาน อย่างเมื่อกี้ที่พี่เจตบอก เหมือนกันบางคนเนี่ยขนาดเป็นที่ดินตาบอด ซึ่งเราก็รู้ว่าที่ดินตาบอดมันไม่มีทางออกเข้าออกไม่ได้ แต่ก็สามารถที่จะ ขายได้ ตรงเนี้ย ต้องขอให้เรามีความเชื่อและมีในเรื่องของความศรัทธา เกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราก็จะได้สมความปรารถนา อันนี้ฝากสายมูด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้เราจะมายืนอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์ของวัดตะเคียน เขาบอกถ้าเกิดเรามีสิ่งแฝงหรือสิ่งไม่ดีต่างๆ เนี่ย ให้ลอด ใต้พระอุโบสถนะ และสิ่งพวกนี้จะหายไปโดยที่เราจะลอด จากปากเสือแล้ว ออกไปเสริมในเรื่องของมังกรนะครับ เดี๋ยวเราลงมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวพาน้องพาลูกคนก็ได้
ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของคาถาแล้วก็มีในเรื่อง สิ่งที่เราจะต้อง ถือไปนะครับแล้วก็ สวดไปตามนั้น นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเดินดูรอบๆกันว่า ภายในเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอให้วนทางนู้น ตามมาครับ อันนี้ใครตัวสูงๆต้องก้มหน่อยครับเพราะว่า แบบ เขาเชื่อกันว่าเนี่ยเวลาเราลอดจาก ปากเสือนะครับแล้วก็ไปออกที่ปากมังกรเนี่ย สิ่งถ้าเรามีสิ่งที่เรียกว่าสิ่งแฝงที่ไม่ดีเนี่ยจะถูกทำลายตั้งแต่เราลอดเข้ามาละ แต่ในเรื่องของมังกรเนี่ยจะเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทองสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ซึ่งภายในเนี่ย ของ สถานที่นี้เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย นะครับอย่างที่เราเห็นกัน นะครับ จะมีในเรื่องของความสวยงาม ตามความเชื่อ อันนี้ก็อยากฝากว่าถ้าท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยอยากจะมาหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วมีครบจบในที่เดียว วัดตะเคียนก็จะเป็น อีกวัดหนึ่งเนี่ย ที่บ้านมุนตาเราแนะนำ ตอนนี้เรากำลังจะออกในเรื่องปากมังกร
วันนี้ทางวัดก็ได้นำมาให้ท่านได้ร่วมบุญกัน
หลายคนที่ลอดผ่านมาแล้วเนี่ยจะเชื่อว่ากลับไปเนี่ย
โดยเฉพาะ วันนี้เราจะมีของที่ระลึกให้
เราจะมีสิ่งดีๆเนี่ย เข้ามาอยู่ในชีวิต
ทุกท่านนะ
อันนี้ก็ต้องฝากด้วยนะครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องใช้ในเรื่องของวิจารณญาณ
ที่มาร่วมทำบุญนะครับมีของที่ระลึกให้ทั้งหมด ทุกท่านเลย
นะครับ
ก็ร่วมบุญกันคนละเล็กละน้อยนะตามกำลังศรัทธา วัดก็ไม่ได้ตั้งราคาหรือกำหนดราคาใดๆทั้งสิ้นนะ
<laughs>